อ่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าไอ้เครื่องเล็มหญ้าไอ้เครื่องนี้เป็นเครื่องเล็มหญ้านะครับไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องตัดหญ้า เล็มสนามหญ้าหญ้าเล็กน้อย ผมก็ซื้อเอามาไว้เล็มหญ้านี่แหละครับผม ว่ามันจะตัดหญ้าได้ดีไหมผมบอกเลยเลยครับเหมาะสำหรับผู้หญิง แล้วก็คนชรา <laughs> คนชราอย่างผมเนี่ยนะครับเพราะว่า มันเบาไง นะครับ ตัวนี้ราคาพันกว่าบาทนะครับ แต่ไม่รวมแบตนะ คือผมมีแบต INGCO อยู่แล้วเพราะว่าผมใช้เครื่องมือของ INGCO INGCO เยอะ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อก็จะซื้อเฉพาะตัวเปล่า มาครับก็พันกว่าบาทก็โอเคอยู่นะตัดหญ้า ครับ ประมาณหนึ่งงานหนึ่งไร่หน้าบ้านเนี่ยไอ้ตัวนี้เอาอยู่นะครับสำหรับการตัดหญ้า ทั่วๆไปนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ต้องแนะนำกันเยอะการประกอบก็ไม่ต้องแนะนำอะไรกันเยอะเนาะเพราะว่ามันก็จับสวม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  อันนี้เป็นมือโยกนะครับปรับได้ปรับได้ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นเซตไดเอ็น ครับไดเอ็นแต่ผมว่ามันมันมันกระจอกไปหน่อย <laughs> อ่าอ่ะเนาะ การการ การถอดนะการถอดก็แค่กดตรงนี้เองฮะเปิดขึ้นมานะครับบีบตรงนี้ แล้วตรงนี้มันจะมีเอ็น ครับผม เอ็นก็ดูนะครับเวลามาเนี่ยมันจะมาแน่นๆแบบเนี้ยเราก็หาหาปลายมันให้เจอครับแล้วก็เอาออกมา ด้านที่เป็นเกลียวอย่างเงี้ยก็อยู่ด้านข้างมันจะมีล็อกอยู่ ส่วนออกเส้นเอ็นนี่ออกรูเดียวนะครับอยู่ด้านข้าง เพราะฉะนั้นเราดึงออกมาขนาดนี้อ่าแล้วเราก็ใส่มันเข้าไปนะครับ ใส่มันเข้าไปอย่างเงี้ย อ่าผมก็ตาไม่ค่อยดีอ่ะ อ่าใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ใส่มาให้มันลงล็อกครับมันจะมีเงี้ยงอยู่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะยาวหรือจะสั้นเกินไปนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะยาวแล้วจะไปตีอันนี้แตก เพราะว่าตรงนี้นะฮะเขาจะมีที่ตัดสายเอ็นอยู่เพราะฉะนั้นถ้ามันยาวเกินไปมันก็จะโดนตัด แต่ถ้าท่านเสียดายก็หมุนมันเข้ามา เนี่ยครับหมุนมันเข้ามาให้มันสั้นกว่า นะครับมันจะมีที่ตัดอยู่ตรงนี้โอเคเมื่อได้แล้วก็ กดลงไปเท่านี้เองครับเครื่องนี้ก็พร้อมทำงานละ ส่วนตรงนี้ก็เรื่องการประกอบไม่ต้องไปดูมาแล้วครับเพราะว่ามันก็ไม่มันมีบล็อกอยู่แล้วไง นะอึ๊บอ่าอ่าอย่างนี้อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเวลาตัดมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้เนาะ ทีนี้ถ้าท่านต้องการจะตัดผนังหรือหรือต้องการจะเปลี่ยนหมุนองศาท่านก็กดตรงนี้ครับ มันจะหมุนขึ้นมาได้ นั่นหมายความว่าตัดเลาะถนนตัดอะไรต่ออะไรได้เหมือนกันหมด ทำไมต้องใช้แบบนี้เพราะเวลาผมตัดตามโคนกล้วยไง ผมถ้าเราไปใช้เคี้ยวเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมันก็ไม่ไหวเพราะมันเยอะ ไอ้ตัวนี้ผมเอามาตัดหญ้าตามหน้าบ้านตามอะไรแล้วก็ เอาไปเลาะโคนกล้วยเพราะว่าถ้าเราใช้มีดเลยเนี่ย ที่มันมีใบมีดนะครับมันจะไปตัดต้นกล้วย แต่ใช้สายเอ็นมันก็รอดไปครับมันไม่เป็นไรไง อันนี้คือประโยชน์ที่ผมเอามาใช้จริงๆ ก็คือตัดหญ้าตามโคนกล้วยแหย่เข้าไปเลยครับ เสร็จแล้ว สวิตช์มันก็มีสองอันครับ ถ้าจะใช้จริงๆก็คือดันตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็กดตรงนี้มันก็อยู่แล้วครับ เนี่ยฮะมันจะเป็น safety ว่างั้นดันขึ้นไปก่อนแล้วก็กด อ่ะ ถ่านก็แนะนำเลยครับ ถ้าซื้อได้ก็เอา ห้า แอมป์นะครับ ห้า แอมป์ สี่ แอมป์ สาม แอมป์ สอง สี่ แอมป์ สอง แอมป์ก็อย่าไปซื้อมันซื้อสูงสุดเลยครับ เช็คแบตดูนะครับ อ่า น่าจะได้สักประมาณ ผมก็ไม่เคยตัดจนแบตหมดสักทีครับ เพราะว่า ผมก็อายุมากแล้วเนาะ ยี่สิบ ยี่สิบนาทีก็เลิกละ แต่เขาว่าน่าจะได้เป็นชั่วโมง ผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่เคยตัดจนแบตหมดสักที วิธีการใส่แบตก็ไม่มีอะไรครับ เสียบมันลงไปเฉยๆ คือมันดีอย่างนึงถ้าเราใช้ของยี่ห้อเดียวกัน คือที่บ้านผมเนี่ย มันจะมีเลื่อยไฟฟ้าสำหรับตัดกิ่งไม้ เลื่อยสำหรับ ตัดแต่งทรงพุ่ม แล้วก็เลื่อยวงเดือน แล้วมันเป็นยี่ห้อเดียวกันหมด เพราะฉะนั้นถ้าท่าน ใช้ถ่านหรือใช้ยี่ห้อ INGCO แบบนี้ แบตทุกอย่างใช้ได้กันหมดนะครับ ทีนี้เวลาการปรับตรงนี้ก็ปรับได้นะครับ หมุนตรงนี้ออกนะครับ เอาตามสะดวกเลยครับว่าจะเอาระดับไหน แต่ผมมันก็ประมาณนี้ ผมชอบประมาณนี้ครับ ไม่หนักจนเกินไป อ่าแล้วก็ล็อกไว้ ส่วนตรงนี้ถ้ามันสั้นไปครับยืดได้ครับ เนี่ยครับ ยืดได้ ถ้ายืดเสร็จแล้วล็อก มันก็จะอยู่ ครับถ้าจะผู้หญิงก็เอาสั้นๆหน่อยก็ยืดหดมันลงมาครับ มันก็จะเหลือตัวเท่านี้ครับผม อันนี้สะดวกสบายสำหรับสุภาพสตรีหน่อยนะครับ ผมยืดไปสุดเลยก็แล้วกัน นะครับ <coughs> นี่พอเราดันขึ้นไปปุ๊บ มันจะทำงานทันที ตอนนี้เองครับ INGCO ตัดได้ดีพอสมควรเลยครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ก็คือที่ผมใช้ยี่ห้อเนี้ย เพราะว่าผมมีแบตอยู่แล้วไง แต่ถ้าใครยังไม่มีแบต ก็ลองดูครับ มันมีอีกหลายยี่ห้อ ตัวนี้สำหรับเล็มหญ้านะครับ ไปตัดหญ้าหนาๆไม่ได้เนาะ ถ้าตัดหญ้าหนาๆมันจะต้องใช้แบตรุ่นรุ่นแบตสองก้อน แล้วก็ตรงนี้เป็นใบเป็นใบตัดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นป่ะ เนี่ยครับ มันตัดไว แต่ผลที่ผมบอกว่าใบเหมือนกับสายเอ็นมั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 นขาดง่าย แล้วถ้าเราซื้อเราก็คงเลือกซื้อให้มันดีกว่านี้หน่อย หรือเปลี่ยนจานอาจจะเปลี่ยนจานได้ผมไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่เคยลองเปลี่ยนจานสักที เนี่ย ก็อย่างที่บอกแล้วครับบางทีในสวนเนี่ย มันไม่ได้มีแต่หญ้าต้นเล็กไง อ่ะผมตาตาก็ไม่ได้หาก็ไม่เจอปลายไปไหนไปแล้ว เนี่ยฮะแต่จริงๆแล้วถ้าพวกตัดพวกหญ้าแพรกตามสนามหญ้าตามอะไรนะมันไม่ค่อยมีปัญหาแบบนี้หรอก แต่จริงก็คือถ้าแนะนำ หาเอ็นที่มันดีกว่านี้หน่อย <laughs> แต่อันนี้ก็เพราะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ตัดครับ เอาปลายมันไปอยู่ไหนแล้วผมหาไม่เจอนั่นแหละ เออ เดี๋ยวเลื่อนดูก่อน ตาก็ไม่ค่อยดีครับมันอ้ออยู่นี่ เจอปลายมาแล้วล่ะ ถ้าเป็นพวกสักหญ้าตามสนามหญ้าอะไรต่ออะไรใช้ดีมากเลยครับผม ก็คืออืมเดี๋ยว อึ๊บ อืม อืมไม่ได้เอาอะไรมาแคะเนาะ อืมนี่แหละครับปัญหา เราใช้ในสวนนะมันจะไม่เหมือนสนามหญ้าอันนี้มันคือเล็มเล็มหญ้านะครับ เล็มหญ้าผมบอกเลยว่ามันใช้เล็มหญ้า แต่มันก็ใช้ได้อยู่ ผมก็เอามาตัดหญ้าในสวนเพราะในสวนผมมันไม่ใช่หญ้ารกไง อืม เอ๊ะมันอยู่ในนี้เนี่ยผมเห็นปลายแล้วครับแต่มันเอาไม่ออก ปึ๊บ อ๋อ เออตาก็ไม่ดีเอาไปไหนไปแล้ว อ่ะเอาเท่านี้เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวผมตัดหญ้าสักพักผมก็จะกลับบ้านแล้วตรงนี้มันรกนะผมผมมานั่งเล่นกันบ่อย นะมันก็ตัดหญ้าสวยๆนะตัดเกณฑ์เลยละอ่ะเดี๋ยวผมไปหาอะไรมาก่อน โอเค นะครับอย่ารู้อย่ารู้ถ้ามันขาดอืม ถ้ามันขาดเราก็ใส่เข้าไปใหม่ครับ งั้นก็มีรูอยู่แล้วจับใส่เข้าไปเดี๋ยวมันก็ตรงล็อกเองละครับ อืม อืม อืมได้ได้ เห็นเปล่าไม่รู้อ่ะเดี๋ยวก้มดูหน่อย อ่ะย้ายย้ายไปนิดนึง อ่า อึ๊บ อ่า ไม่ตัดต่อกันแล้วนะ เออพอได้เห็นนะอ่ะเนี่ย อ่าขยับขยับ ไอ้ไอ้ต้นอย่างเงี้ยเนี่ยตัดไม่ไหวนะต้นอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ฮะแต่ถ้าเป็นสักสนามหญ้าตามบ้านหน้าหญ้าปลูกปลูกอะไรนี่สบายเลยนะครับ เสร็จแล้วพอตัดเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอานะครับเอาออกมันซะบ้างครับเดี๋ยวมันจะหนัก <laughs> เออถ้ามันแห้งมันออกยาก นะครับ เออ ก็ประมาณเนี้ยนะแต่นี้สมมุติว่าเราจะตัดริมถนนอย่างเงี้ยเราก็หมุนมันขึ้น เห็นไหมครับมันก็จะเลาะได้ไงเหมือนก็เลาะชายถนนไปเลยไงเนี่ย นะครับเลาะสมมติถนนมันมีขอบอย่างเงี้ยเราตัด มันก็เลาะขอบเลาะแนวถนนไปเลยได้ สำคัญก็คือมันไม่ได้มีหินกระเด็นไง สำหรับผู้หญิงตัดบนถนนตัดสนามหญ้าตัดอะไรต่ออะไร ก็โอเคนะครับ อ่ะ อันนี้ INGCO ครับแบตนี้เลย ที่ผมใช้เพราะว่าผมมีแบตอยู่แล้วก็เลยซื้อพันกว่าบาทมันก็โอเคอยู่ ใช้ตัดหญ้าไม่หนักแล้วก็ประเด็นก็คือว่าไม่ต้องคอยเติมน้ำมัน บางทีไอ้เครื่องน้ำมันเนี่ย จะตัดสักหน่อยก็สตาร์ทไม่ติดซะอีกแล้ว ผมเคยกระชากกระชากจนหมดแรงไง บางท่านบางทีก็มันเหนื่อยมากต้องเอาไปซ่อมทีละร้อยห้าสิบบาทล้างคาบูพวกเนี้ย ทีร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบแล้วก็มาเติมน้ำมันอีกอ่ะ ลิตรละห้าสิบบาทตัดทีสองร้อยอันนี้แค่ชาร์จแบตนะฮะแค่ชาร์จแบตก็ได้ประมาณ สองงานนะครับและสบายๆถ้าเป็นพวกสนามหญ้านะ มันก็เป็นอีกทางเลือกนึงสำหรับคนที่อายุมากแล้วก็ผู้หญิง ที่ดูแลบ้านตัวเองนะอะไรเงี้ยครับผมมันไปได้นะ นี่ยังนี่ขนาดหญ้าในสวนนะถ้าเป็นหญ้าที่ต้นเล็กๆก็ทั่วไปเตียนเลย เพราะฉะนั้นหน้าบ้านหลังบ้านถ้าเล็กๆน้อยๆผมก็เย็นๆเย็นๆเนี่ยยี่สิบนาที วันนี้ได้ยี่สิบนาทีก็ตัดไปครับแล้วก็เลิกเพราะว่ามันเหนื่อย แล้วก็วันตัดไปใหม่เรื่อยๆผมใช้วิธีนี้ไง อย่างอืมอย่างดูฝั่งนู้นอะ ฝั่งนู้นตามโคนกล้วยมันรก ผมก็ยังไม่ได้มีเวลาไปตัดเลยคือตัดโคนกล้วยก่อนไง ตัดตามโคนกล้วยก่อนเพราะว่ามันไม่ทำให้ หน่อที่แตกเนี่ย มันไม่ทำให้หน่อที่แตก มาเสียหายเออ คือถ้าเราใช้คมมีดไปตัดเนี่ยชับอ่าหมดเรื่องเลย มันยังขายได้ราคาอยู่เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกผมนะสมมติโคนเนี่ยโคนมะพร้าวอะไรอย่างเนี้ย โคนมะพร้าวเป็นโคนกล้วยอย่างเงี้ยฮะถ้าเราเอาใบมีดไปเลาะๆๆๆถ้าโคนกล้วย เห็นไหมโคนมะพร้าวเห็นไหม เออเนี่ยอย่างโคนมะพร้าวสมมติโคนมะพร้าวเป็นโคนกล้วยอย่างเงี้ย เราจะเอามีดเละเล็มยังไงมันก็โดนโคนกล้วยครับ ถ้าเป็นโคนกล้วยมันจะทำไม่ทำให้โคนเสียหาย นั่นแหละคือจุดประสงค์ที่ผมเอามาใช้ แต่เวลาเราซื้อไอ้ตลับใหม่เราก็ควรจะดูว่าเอ็นที่มันดีๆทนสักหน่อยก็แล้วกันนะ ตรงนี้ครับก็ลองลองเลือกดูกันเอา ครับโอเควันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ พันกว่าบาทแต่ต้อง มันจะแพงที่แบตไงแต่เพิ่นว่าผมมีแบต ที่เป็นเครื่องไฟฟ้าของ INGCO อยู่แล้วสองก้อนก็เลยสบายๆ สั่งอะไรก็ตัวเปล่าอย่างเดียวเลยครับโอเคสวัสดีครับผม